สวัสดีค่ะทุกคน Hey Happy New Year สองพันยี่สิบสอง ก็ไม่ได้มาทักทายทุกคนเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยเนาะ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศที่โรงแรม The Immortal นะคะ อ่า ชีวิตแบบไหนที่คุณสามารถเลือกได้นะ โอเค คราวนี้ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศก่อน เออ นี่เขาก็จะจัดงานเป็นธีมคริสต์มาสอยู่เลยนะคะ อ่ะ ในหนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง ใครทำอะไรกันไปบ้างแล้วบ้าง ใครตั้งเป้าหมายใหม่ๆบ้าง เออ อันนี้ นี่จะเป็นแบบทางเดิน ทางเดินลงไปชั้นล่าง ตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาส สวย น่ารัก นะ สมมติว่าเราเป็นแบบเจ้าหญิงอะ มีทางเดินลงมาอย่างนี้ ลงไปด้านล่างเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้โค้ชชิชามาทานอาหารที่นี่นะคะ ก็เลยแวะมาทักทายทุกคนและให้ชมบรรยากาศกันด้วยนะ แล้วก็อยากจะมาทักทายแบบสวัสดีปีใหม่ หลังจากที่แบบไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ทักทายทุกคนเลย โอเค มา เดี๋ยวจะมาบอกว่า อ่า เทคนิคการเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเลือกอาชีพ หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยเลือกตัดสินใจที่จะมาสำเร็จกับออนไลน์ใช่ไหม ฉะนั้นวันนี้เราต้องย้อนถามกลับไปก่อนนะ ว่าเราจะเลือกทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่ เพราะว่าผลตอบแทนหรือว่าเงินที่ได้รับ เพราะว่าจริงๆแล้วงานอะไรก็ตามที่ทุกคนเลือกที่จะทำเนี่ย มันได้เงินทั้งนั้นเลยนะ แต่ชีวิตมากกว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตมากกว่าที่ อ่า มันมี มันมีพลังมากกว่า มันส่งเสริมให้คุณลงมือทำได้มากกว่า แล้วนั่นแหละที่โค้ชชิชาแบบ ที่ตกต่ำมากๆเลยในชีวิต ตกต่ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ก็เมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะคะ ก็แบบแทบจะไม่มีงานไม่มีเงินอะไรเลยเนาะ แล้วก็เจอกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เจอช่องทางการทำอะไร แล้วก็เปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนชีวิตตัวเอง แล้วก็มาสอนทุกคนนะ ให้ทุกคนมีแนวคิด แล้วก็พัฒนาชีวิตตัวเองไปด้วยกันได้เนี่ย ก็คือทำมาด้วยตัวเองตลอดเลย ฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยเรารู้ว่ากฎของความสำเร็จหรือว่ากฎของการเปลี่ยนชีวิตเนี่ย มันคืออะไร ทำไมเราถึงทำอาชีพมาร้อยกว่าอาชีพ มามากกว่าร้อยอาชีพ ทำไมเราถึงไม่รวยไม่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองสักที เพราะสิ่งหนึ่งเรามัวแต่ ทำเพื่อแลก ผลประโยชน์หรือแลกกับเงินที่ เราก็แค่ย้าย ย้าย ย้ายที่หาเงินไปเรื่อยๆ แต่คุณไม่รู้ความลับนี้ แท้จริงแล้วเวลาคุณเลือกที่จะทำอะไรก็ตามนะ มันไม่ใช่แค่ว่า แค่ผลตอบแทนหรือว่าแค่เงินทองที่ได้มา แต่มันต้อง ได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณเลือกด้วย ฉะนั้นคุณต้องคุณลองเลือกดูว่า เอ๊ะ จะทำแบบไหน ทำอาชีพอะไร และทำไมถึงเลือกที่จะทำสิ่งสิ่งนั้น นั่นแหละ มันจะตอบโจทย์ แล้วคุณจะเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเดิมๆได้ เปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ เหมือนที่โค้ชชิชาเปลี่ยนมันมาแล้วนะคะ ก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนตั้งเป้าหมายแบบ ในแต่ละวัน ในแต่วินิ อุ๊ย แบตจะหมด ในแต่วินาทีนะ เออ โอเค ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้านะคะ เพราะว่าแบตจะหมดแล้วทุกคนก็นั่นแหละ สิ่งสำคัญเลย เลือกที่จะทำอะไรก็ตาม มันไม่ใช่แค่ผล ตอบแทนหรือเงินที่จะได้รับ ให้เลือกผลลัพธ์ในชีวิต ให้เลือกการใช้ชีวิต ให้เลือกไลฟ์สไตล์ของชีวิตนะ ฝากไว้แค่นี้นะ
เราก็ได้อาหารมาเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ก็จะเป็น กั้ง แล้วก็ มีของเยอะมากเลยมีกุ้งเผาอีกนะคะทุกคนแต่ว่ารอก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคขอกินข้าวก่อนนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้า